เปิดตำราโบราณ วิบากกรรม ที่ติดตัวมา ของคนที่เกิด วันจันทร์ พร้อมวิธีการแก้ไข ทำอย่างไร ให้ดวงชะตาดีขึ้น ตามความเชื่อโบราณนั้น เชื่อว่าการที่คนเราเกิดมานั้น ล้วนต้องชดใช้กรรม ที่เราได้ก่อไว้ แต่ชาติปางก่อน จึงทำให้ มีกรรมติดตัวมา อาจจะเป็นในรูปแบบของความลำบากยากเข็ญในชีวิต ความรักที่ไม่สมหวัง หรือกระทั่งปัญหาด้านการเงิน การงาน สิ่งเหล่านี้ เกี่ยวโยงกับวันเกิด ของแต่ละบุคคล โดยเฉพาะเรื่องที่หลายๆคน อาจไม่รู้มาก่อน กรรม นั้นไม่สามารถลบล้างได้ ไม่ว่ากรรมดี หรือกรรมชั่ว แต่เราสามารถทำให้กรรมดี ส่งผลเร็ว และมาก่อนกรรมชั่ว ในขณะที่ให้กรรมชั่วส่งผลช้า หรือแผ่วกำลังเบาบางลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า กรรมชั่ว ถูกลบหายไป ดังนั้น เราต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เนื้อหาการแก้กรรม จึงเป็นเพียงแนวทางในแบบพิธีกรรม การกระทำแบบที่ควรทำ ด้วยอาการอ่อนน้อมจิตให้อ่อนโยนลง ขอเพียงจิตอ่อนโยน การขอขมากรรมใดๆ แก่บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ย่อมเกิดผล หากมีความลังเลสงสัย ก็อย่าทำให้เสียเวลา เพราะจิตที่ไม่อ่อนโยนเพียงพอนั้น ทำไป ก็ไม่สำลิดผล เพราะศรัทธาต้องมาก่อน ผลการกระทำจึงจะสำลิดผล วิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์ คือกรรมด้านความรัก มาจากอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน บางท่านอาจจะเกิดการได้คู่ยาก บางท่านได้คู่แล้ว มักจะต้องแอบซ่อนเปิดเผยไม่ได้ บางท่านก็ได้แบบที่อายุต่างกันอย่างมาก นั่นคือกรรมที่ส่งผล ให้ความรักไม่เกิดผล ตามสิ่งที่มุ่งหวัง สังเกตกรรมที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่งนั้น คุณจะพบได้ว่าทำไมเราเกิดมาไร้คู่ มีคู่แบบอายุแตกต่างกัน บางท่านเกิดมามีคู่ยาก สาเหตุบุญกรรม อยู่ที่ว่าในอดีตนั้นเป็นผู้ที่สร้างกรรมดีมาตลอด และในปัจจุบันไม่มีคู่ คือคู่อาจจะสร้างปัญหานานาประการ ทำให้บารมีคู่นั้นไม่ถึงกัน ทำไมบางท่านต้องแอบซ่อน ไม่สามารถบอกกล่าวเล่าเรื่อง ให้กับผู้ใดได้เลยนั้น เพราะอดีตเคยทำให้ครอบครัวเสียใจ ปัจจุบันมักจะต้องพบเจอกับเรื่องกรรมของความรัก และอีกอย่างคนที่ทำบุญด้วยดอกไม้ ที่มีตำหนิ และดอกไม้ไม่สด ไม่หอม ก็เจอกรรมนี้เสมอ ที่เขาชอบเรียกกันเล่นๆว่า อย่าทำบุญด้วยดอกไม้เหี่ยวนั่นแหละ การแก้ทำบุญเมื่อใดให้ใช้ดอกไม้สดเสมอ สวยๆ และพยายามทำบุญบ่อยๆ เอ่ยชื่อคู่จะทำให้การพบเจอเนื้อคู่นั้น เป็นไปอย่างใจนึก วิธีการแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์ หนึ่ง นิมนต์พระเลี้ยงทำบุญบ้าน ในวันเกิดคือในวันจันทร์ สวดชยันโต ขอพร ประพรมน้ำมนต์ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข และถวายสังฆทาน สวดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้อโหสิกรรม และช่วยครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สอง ถวายผ้าบังสุกุล อุทิศให้บรรพบุรุษ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข และทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ให้ได้รับกุศล สาม คอยบอกรักสามีหรือภรรยาและลูกบ้าง จะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นว่ารักกัน สี่ สวดมนต์ทุกวันเกิด คือในวันจันทร์ ขอพรพระประจำตัวให้คุ้มครองครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ห้า กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่เสมอ อาหารคาวหวานชุดใหญ่ แก่พระภูมิเจ้าที่ให้ได้รับและขอพรให้อำนวยโชคลาภความร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ครอบครัวท่าน ทั้งหมดนี้คือวิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์ และวิธีการแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์ หากท่านฟังแล้วชอบ มีประโยชน์ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องชุติปัญโญด้วยนะครับ ขอบคุณครับ